รายวิชา การสอนงาน การแยกประเภทคนตามพฤติกรรม DISC DISC มาจากนักจิตวิทยาชื่อ ดร.วิลเลียม มาร์ตัน มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้เขียนหนังสือที่ชื่อ The Emotions of Normal People และจำแนกคนเราออกเป็นประเภทใหญ่ๆ ได้ 4 ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทไม่มีประเภทใดที่ดีที่สุด หรือแย่ที่สุด ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์และการปรับตัวเองตามแบบของตนเอง แนวทางของ DISC ตามภาพแบ่งคนเป็น 4 ประเภท โดยแกนแนวตั้งระบุถึงจุดโฟกัสของคนคนนั้น เมื่อทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ว่าเน้นที่งานหรือคน ในขณะที่แกนแนวนอนอธิบายถึงการตัดสินใจ โดยด้านขวาใช้สัญชาตญาณ คนด้านซ้ายใช้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริง คนทุกคนจะมีสไตล์ใดสไตล์หนึ่งใน 4 นี้เป็นสไตล์หลัก ซึ่งเป็นพฤติกรรมการแสดงออก การพูดการจา ส่วนที่เหลืออีก 3 สไตล์นั้นจะเป็นสไตล์รองลงไป ไม่มีสไตล์ใดดีเลิศ และไม่มีสไตล์ใดเลวสุด เพราะทุกสไตล์ก็จะมีจุดเด่นและจุดอ่อนในตัวเองทั้งสิ้น และที่สำคัญต้องควบคุมสไตล์หลักของตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้สไตล์หลักโดดเด่นมากจนเกินไป ไม่อย่างนั้นจะเสียสมดุล และจะเกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และจะก่อให้เกิดปัญหากับตัวเองในที่สุด จุดเด่นจุดด้อยของคนแต่ละสไตล์ D ย่อมาจาก Dominance เป็นผู้ที่มีลักษณะกร้าวแกร่ง ฉับไว โผงผาง ปากไวใจร้อน กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ใครก็ตามมีสไตล์ D เป็นสไตล์หลัก คนคนนั้นก็จะมีลักษณะเด่นคือ เป็นคนโผงผาง ปากไวใจร้อน กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ชอบความเด็ดขาดชัดเจน เช่น ถูกหรือผิด ขาวหรือดำ ซ้ายหรือขวา เป็นคนมุ่งมั่น มุ่งผลสำเร็จของงาน และชีวิตสูงของการควบคุม การตัดสินใจชัดเจน เด็ดขาด ชอบเปลี่ยนแปลง กล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจ ชอบแข่งขัน ไม่กลัวใคร ชอบทำงานโดยอิสระ ไม่ชอบการถูกควบคุม มีความรับผิดชอบในงานสูง ชอบความท้าทาย ดังนั้นหากพบว่าใครก็ตามที่มีลักษณะที่พูดเสียงดัง จ้องตา ตอบตรงประเด็น รวดเร็วไม่อ้อมค้อม มุ่งผลสำเร็จสูง ชอบความท้าทาย กล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจ ก็แสดงว่าคนคนนั้นมีแนวโน้มจะเป็นคนในสไตล์แบบ D I ย่อมาจาก Influence เป็นผู้มีลักษณะช่างพูด ชอบงานสังสรรค์สังคมรื่นเริงบันเทิง อารมณ์ศิลปิน คนที่เป็นสไตล์ I จะเป็นคนที่แคร์กับความรู้สึกของคนรอบข้าง เน้นมนุษยสัมพันธ์อันดีกับผู้คนทั่วไป ชอบงานสังสรรค์ รื่นเริง บันเทิง จะเป็นสีสันขององค์กร จะรู้จักทุกคนในองค์กรเป็นอย่างดี และทุกคนก็จะรู้จักเขาเช่นเดียวกัน จนเรียกว่าเป็นคัมภีร์บู๊ลิ้มขององค์กรก็ว่าได้ เพราะเขาจะรู้หมดว่าใครรักใคร ชอบใคร เกลียดใคร เราจะพบคนสไตล์ I ได้ตามงานต่างๆ เช่น งานแข่งกีฬาภายใน งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี งานชมรม สมาคมต่างๆ เพราะเขาจะชอบเป็นจุดเด่นของงาน และผู้คนก็จะชอบมาพูดคุยกับเขา ด้วยความเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนั่นเอง ดังนั้น หากพบว่าใครที่มีลักษณะการแต่งกายมีสีสัน มีอารมณ์ขัน การตอบคำถามที่ขาดหลักรองรับ หรือตัดสินใจโดยอารมณ์มากกว่าเหตุผล พูดเก่ง โต้ตอบเร็ว เล่าเรื่องได้เป็นฉากๆ มีภาษากายประกอบตลอดเวลา มีอารมณ์ศิลปินสูง น่าจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นคนกลุ่ม I S ย่อมาจาก Steadiness เป็นผู้มีลักษณะเห็นใจผู้คน ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง อนุรักษ์นิยม ทำตามขั้นตอน ใครมีสไตล์ S เป็นสไตล์หลัก คนคนนั้นก็จะเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามขั้นตอน กฎระเบียบ แบบค่อยเป็นค่อยไป ชนิดช้าๆ แต่แน่นอน ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง เคยทำอะไรหรือใช้ชีวิตยังไง ก็จะเป็นอย่างนั้น คนสไตล์ S จะเป็นคนที่แม่นยำในเรื่องกฎระเบียบ ขั้นตอนเป๊ะๆ ทุกข้อ ทุกมาตรา ทุกบรรทัด มักจะจดจำแต่เรื่องเก่าๆ ติดกฎเกณฑ์แบบอนุรักษ์นิยม เป็นคนที่ต้องการอะไรที่เป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอน ไม่ชอบอะไรที่รีบร้อน C ย่อมาจาก Compliance เป็นผู้มีลักษณะที่ต้องการความละเอียดถี่ถ้วนสูงมากกว่าปกติคนทั่วไป ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แต่ต้องมีข้อเท็จจริง หรือข้อมูลที่ยืนยันมาพิสูจน์กันได้เท่านั้น รักษามาตรฐานและคุณภาพให้เป็นไปตามระบบ เป็นคนที่มีความคิดอย่างเป็นระบบ เป็นคนที่เรียกว่า perfectionist มักจะเน้นเรื่องงานมาก่อนเรื่องส่วนตัว ชอบการวางแผน เป็นคนจริงจังกับทุกๆเรื่อง จากความที่เป็นคนสนใจใฝ่เรียนรู้ และมีข้อมูลมาก ทำให้เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงถึงสูงมาก มักจะสนใจในเรื่องข้อมูลมากกว่าปฏิบัติ มีวิธีคิดที่เป็นระบบ เวลาตัดสินใจแต่ละทีก็จะเด็ดขาด และก็จะกล้าตัดสินใจทำทันที จนทำให้คนรอบข้างประหลาดใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดจะต้องเปิดใจยอมรับในความแตกต่างของบุคคล และต้องใจกว้างพอที่จะยอมรับจุดอ่อนของตนเอง และยอมปรับพฤติกรรมของตนเอง ต้องยอมรับว่าการที่จะไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนอื่นนั้นเป็นเรื่องยากมาก จึงควรศึกษาและปรับสไตล์ตนเองให้เหมาะกับคนในแต่ละสไตล์ก่อน เพื่อให้การทำงานหรือการสื่อสารกับผู้อื่นราบรื่นยิ่งขึ้น สิ่งที่ชอบและไม่ชอบของคนแต่ละสไตล์ สิ่งที่คนสไตล์ดีชอบคือ การทำงานอย่างอิสระ เมื่อมอบหมายงานให้แล้ว ต้องให้อำนาจตัดสินใจไปด้วย เพราะเขาเป็นคนที่มุ่งผลลัพธ์สูง ชอบงานที่ท้าทาย ความก้าวหน้าในหน้าที่ตำแหน่ง ชอบเสี่ยง กล้าตัดสินใจ งานหรือกิจกรรมที่จะต้องการคนเข้าไปลุย แก้ปัญหา หรือจัดการให้เสร็จในภารกิจเฉพาะที่ต้องการให้เห็นผลเร็ว หรือมีการแข่งขันสูง และมีเป้าหมาย หรือตัวชี้วัดผลสำเร็จที่ชัดเจน สิ่งที่คนสไตล์ดีไม่ชอบคือ การที่เข้าไปควบคุมการทำงานอย่างใกล้ชิด เพราะเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความไว้วางใจ การตัดสินใจชักช้า การมีขั้นตอนที่มาก หรือมีงานจุกจิก หรือการมอบหมายงานให้ไปแล้ว แต่ไม่ให้อำนาจตัดสินใจ จะทำให้อึดอัด ตลอดจนการเข้าไปแทรกแซง สิ่งที่เขาได้ตัดสินใจสั่งการ หรือดำเนินการไปแล้ว ถูกสั่งให้แก้ไข โดยไม่มีเหตุผลที่สมควร จะทำให้รู้สึกหงุดหงิดและอึดอัดมากขึ้น สิ่งที่คนสไตล์ I ชอบ คือ ชอบงานที่ต้องพบปะติดต่อผู้คน งานสมาคม งานสังสรรค์ การเข้าไปให้กำลังใจกับผู้คน การเข้าร่วมประสานงานระดมความคิด งานแปลกๆใหม่ๆ งานที่ต้องทำกันเป็นกลุ่ม เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหา ตลอดจนงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ สิ่งที่คนสไตล์ I ไม่ชอบ คือ งานที่เป็นงานประจำ โดยเฉพาะงานที่ไม่ค่อยได้พบปะกับผู้คน เพราะจะรู้สึกว่ามันจำเจน่าเบื่อหน่าย หรือมีกฎระเบียบมากๆ หรืองานที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้คน งานที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง หรือต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งของผู้คน สิ่งที่คนสไตล์ S ชอบ คือ ชอบงานที่เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจน ไม่ต้องเร่งรีบนัก เพราะไม่ชอบความเสี่ยง เรียกว่าทำช้าๆ แต่แน่นอน เป็นผู้ร่วมทีมงานที่ดี ไม่ละเมิดกฎเกณฑ์ของกลุ่ม เป็นผู้รับฟังที่ดีด้วยท่าทีที่นุ่มนวลด้วยบรรยากาศมิตรภาพ ให้ความสำคัญกับสัมพันธภาพที่ดีซึ่งกันและกัน จึงไม่ชอบทำอะไรที่จะทำให้คนมองว่าเป็นคนไม่ดี ชอบอยู่อย่างสงบ ไม่รุกรานใคร ชอบที่จะให้มีเวลาในการทำงาน หรือมีเวลาในการตัดสินใจอย่างรอบคอบ ชอบทำอะไรที่ไม่เสี่ยง และมีหลักเกณฑ์ หรือมีขั้นตอนที่ชัดเจน สิ่งที่คนสไตล์ S ไม่ชอบ คือ ไม่ชอบบรรยากาศของความขัดแย้ง การบีบบังคับให้ตัดสินใจแบบทันทีทันใด เพราะจะรู้สึกว่าทำไมไม่คิดให้ดีให้รอบคอบเสียก่อน ไม่ชอบการลัดขั้นตอน หรือการมีกฎเกณฑ์ที่คลุมเครือ จะทำให้ตัดสินใจไม่ถูก ตัดสินใจตามกฎเกณฑ์ที่วางไว้ชัดเจน ในขณะเดียวกันก็ไม่ชอบความขัดแย้งในทีมงาน การไม่ยอมรับฟังซึ่งกันและกัน สิ่งที่คนสไตล์ C ชอบ คือ ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความถูกต้องของข้อมูลที่เชื่อถือและพิสูจน์ได้ ชอบข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์มาแล้ว มีมาตรฐานในการทำงานสูง แม้แต่การจัดวางอุปกรณ์ ข้าวของ ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นคนที่เน้นงานมาก่อนเรื่องส่วนตัว มีความละเอียดถี่ถ้วนสูง หรือที่เรียกกันว่าเป็นพวกต้องการความครบถ้วนสมบูรณ์สูงมาก สิ่งที่คนสไตล์ C ไม่ชอบคือ ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีข้อมูลรายละเอียดรองรับ เพราะจะทำให้ตัดสินใจไม่ถูก เนื่องจากเป็นสไตล์ที่รับฟัง หรือค้นหาข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานมากกว่าพยานบุคคล ดังนั้นจะอึดอัดใจหากไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ ในขณะเดียวกัน หากมีใครวิจารณ์ตัวหรือผลงานว่าไม่ดีควรปรับปรุงแล้ว จะรู้สึกหงุดหงิด ไม่ชอบให้ใครมาเร่งรัดงานจนไม่มีเวลาตรวจสอบความถูกต้องให้แน่ใจเสียก่อน เพราะกลัวว่างานจะบกพร่อง เป็นจุดที่ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือถูกตำหนิได้ ไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบที่จะต้องเป็นจุดเด่นในที่สาธารณะ DISC จึงเป็นเครื่องมือที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตส่วนตัวและการทำงานได้ เพื่อให้ได้เข้าใจถึงธรรมชาติและพื้นฐานของคนที่แตกต่างกันไปในแต่ละสไตล์มากยิ่งขึ้น และหาแนวทางในการปรับตัวเองให้เข้ากับคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้นต่อไป